เจ้าหน้าที่กู้ภัยรวมถึงสุนัขกู้ภัยเคนายูซ่ายังคงออกค้นหาผู้สูญหายจากเหตุน้ำป่าและดินโคลนถล่มที่บ้านปางอุ๋งตำบลแม่ศึกอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งขณะนี้จากการออกค้นหาพบแล้วเจ็ดคนแต่ยังเหลืออีกเพียงหนึ่งคนเป็นเด็กชายอายุห้าขวบณเวลานี้ยังไม่เจอตัวครับสำหรับการทำงานของเจ้าหน้าที่ค่อนข้างยากลำบากเนื่องจากมีโคลนจำนวนมากประกอบกับมีเศษต้นไม้ขวางแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากการเข้าไปปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ยังโชคดีที่มีสุนัขกู้ภัยเข้ามาช่วยดมกลิ่นชี้จุดเมื่อวานนี้จึงพบอีกสองคนนะครับเป็นหญิงอายุ ยี่สิบห้า ปีและก็เด็กชายอายุ หก ขวบ นายเกรียงศักดิ์บุญตาปวนในอำเภอแม่แจ่มระบุบอกว่าจากการสำรวจความเสียหายในพื้นที่หมู่บ้านพบมีบ้านเรือนของประชาชนเสียหายจำนวนมากซึ่งได้มีการสำรวจแล้วหลังจากนี้จะเตรียมหารือกับชาวบ้านเกี่ยวกับการย้ายที่อยู่อาศัยไปที่อื่นแทนเนื่องจากหมู่บ้านปางอุ๋งไม่ปลอดภัยและเสี่ยงเกิดภัยพิบัติดินโคลนถล่มในอนาคต สำหรับเหตุการณ์น้ำป่าและดินโคลนถล่มที่บ้านปางอุ๋งครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตรวมแปดคนขณะเดียวกันยังมีผู้สูญหายอีกหนึ่งคนซึ่งเป็นเด็กชายอายุห้าขวบที่ยังไม่พบตัว นอกจากนี้ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บสิบห้าคนมีบ้านเรือนประชาชนเสียหายหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดหลังคาเรือนครับ